การอะไให้ทำเป็นงานะนาทานทันงบรรดาเพื่นอนพิสุสมณีทั้งหลายแล้วก็บรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่กำลังนั่งฟังอยู่เวลานี้วันนี้ก็คุยกันถึงความรู้สึกตามความเป็นจริง ความจริงคัดเสกกนที่ต้องลบทิ้งไปรู้สึกว่าพูดตรงความมรู้สึกตามความเป็นจริงเกินไปที่ว่าเกินไปก็เพราะว่าพูดตรงๆนี่ก็เลยสงสัยว่าบรรดาท่านผู้ฟังจะมีถ้ามีคันติดีก็ดีอยู่ถ้ามีคันติไม่ดี ก็จะเกิดสร้างความโกรธแค้นขึ้นมาจะเป็นการลำบากเพราะว่าเวลานี้ปรากฏว่าภาวะของประเทศที่พูดนี่เป็นวันที่สิบ้อเป็นวันที่17บเจ็ดกรกฎาคม2527 เพราะว่าเวลานี้ปรากฏว่าตามมหาวิทยาลัยต่างๆมีการเคลื่อนไหวมากเนื่องจากทางราชการจับบุคคลที่กล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ข้อที่จริงนี้จะเป็นปริการใดก็เป็นเรื่องของทางราชการก็เป็นเหตุผลก็แต่ละฝ่ายแต่ฝ่ายพระนั้นไม่เกี่ยวแต่ความจริงไม่เกี่ยวถ้าพูดเรื่องของพระตามความเป็นจริง ถ้าคนนี้กลุ่มหนึ่งเกิดการไม่พอใจบุคคลใดบุคคลหนึ่งคณะใดคณะหนึ่งซึ่ไม่เกี่ยวกับการจับการกลุมเป็นเรื่องของทางาศาสนาก็จะกลายเป็นว่าผมเป็นปัจจัยสร้างความแตกแยกของบุคคลขึ้นในระาศาสนาทางบ้านเมือง,ของเขาตลังจะทะเลาะก,กันเรา,าศาสนาก็เริ่มทะเลาะก,กันอีกก็เป็นการไม่ดี เดี๋ย้ขอเปลี่ยนเีลาสมัยก็ตามความขอพูดตามความเป็นจริงเหมือนกันแต่วง,งดอาการเครียดที่ผ่านมาเสียวันนี้ก็ขอประรบเรื่องมโนมยิทธิคำว่ามาโนมยิธินี่แปลว่ามีทิ์ทางใจบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ญาติโยมที่นั่งอยู่ที่นี่ทุกคนทำได้แล้วทั้งหมด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระที่เข้ามาบวชในวัดนี้ต้องทำได้ก่อนเมื่อทำได้แล้วก็พยายามจะให้เสื่อมเสียถ้าปล่อยให้เสื่อมจะถือว่าเป็นการปราบมัดพระพุทธเจ้าเพราะว่าความรู้นี้เป็นของพระพุทธเจ้าหากว่าจะมีใครถามว่าทำไมจะต้องสอนมโนยิทธิ ซึ่งมีคนหลายกลุ่มหลายคนหลายคนนี่ความจริงเขาไม่ได้พูดที่อื่นบางคนก็มาพูดใส่หน้าผมเองว่าสอนนอกเรี่อนอกรอยไม่เป็นเรื่องไอ้คํามาสอนนอกเรี่อนอกรอยนี่บางทีเขาจะคิดว่าผมเป็นแบบพระกะปิลาพิขุที่ในพระวิน,นัยท่านบอกว่าตายจากความเป็นคนไปเกิดแนวเวจีมหานรก แล้วก็พาโยมกับน้องสาวลงอเวจีมหานรกด้วยเฉพาะท่านกบิละเมื่อลงอเวจีแล้วขึ้นมาเป็นปลาสีทองเป็ดสีทองพอพระพุทธเจ้าถามตามความเป็นจริงเสียใจเอาหัวตีข้างเรือตายและไปเกิดในเวจีมหานรกใหม่ ความจริงผมไม่หนักใจแบบท่านกะปิละเพราะว่าความรู้นี้เป็นของพระพุทธเจ้าที่ให้ไว้ถ้าท่านผู้ใดเห็นว่าไม่เป็นเรื่องไม่เป็นราวก็จงคิดว่าพระพุทธเจ้าไม่เป็นเรื่องโดยก็แล้วกันที่พมกล่าวนี้ผมไม่ได้ประนามพระพุทธเจ้าแต่ว่าเมื่อท่านทั้งหลายเห็นว่าความรู้พระพุทธเจ้าใช้ไม่ได้ ก็แสดงว่าท่านผู้นั้นไม่ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องของท่านผมปฏิบัติตามไม่ได้แต่บางท่านก็หาว่าเป็นการสะกดจิตบ้างความจริงการสะกดจิตนะต้องเป็นเหมือนกันหมดทําอะไรทําเหมือนกันรู้อะไรรู้เหมือนกันต้องทําได้เหมือนกันทุกอย่างเพราะถูกจิตบังคับ ด่วยก,การที่มาฝึกนี่ทุกคนไม่จะได้เหมือนกันบางคนวันเดียวได้บางคนสองวันได้บางคนถึงสามวันได้แต่ก็มีบางรายที่ที่สี่วันเริ่มได้แล้วบางท่านบอกว่าเป็นการเป็นโอเป็นโอภาษแสงสว่างอันนี้ก็ไม่ถูกคำว่าโอภาษ์จต่เป็นแสงสว่างเฉยๆเป็นผลการเจริญสมถะภาวนาบวกวิปัสนาภาวนา ถ้าหลับตาไปแล้วจะเห็นแสงสว่างทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างล่างข้างบนอันนี้ผมเคยผ่านมาแล้วก็ไม่ใช่มโนยิทธิบางท่านบอกว่าเป็นอุปาทานอุปาทานนี้แป่าการยึดมัน่นถือมั่นจะต้องรู้อยู่ก่อนคิดไว้ก่อนว่าภาพนั้นภาพนี้เป็นยังไงถ้าไปเจอแบบนั้นอย่างนี้ก่โอปาทานคือยึดถือภาพไม่ยอมปล่อย จะต้องเป็นเหมือนที่ฉันเห็นมาก่อนคิดไว้ก่อนที่จะถูกต้องอันนี้ก็ไม่ใช่อีก <c oughs> แล้วก็ที่ผมพูดอย่างนี้นะขอบรรดาเพื่อนพิสุสะมณรทั้งหลายและบรรดาญายโยมพุทธบริษัทก็จงอยาไโโกรธผู้พูดท่านพูดเพราะท่านเข้าใจผิดท่านไม่ได้เคยศึกษาเรื่องนี้มาก่อน ก็ไปเรื่องของท่านถ้าคิดว่าทําไมจะไม่ศึกษาก็ต้องนึกถึงตัวเราเองตัวเราเองท่านก็ดีผมคุณก็ดีผมก็ดีญาติโยมพุทธบริสัยก็ดีเดิมทีดีเดิมทีเดียวเราก็เชื่อนรกสวรรค์แต่ว่าเราไม่เคยเห็นนรกสวรรค์ก็ <c oughs> โทษต้องกินน้ำวันนี้ป่วย <c oughs> การป่วยเครียดมากเดินก็งงนั่งก็งงแต่ก็เพื่อพระพุทธศาสนาเพื่อความดีของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็ทำก็เป็นนั้นว่าเราก็มาพูดตามเรื่องของเราเรื่องเมื่อกี้ทิ้งไว้กินน้ำเอื้อกเดียวหายไปเลยผมไม่มีหนังสือผมไม่ได้ซื้อหนังสือมาในความรู้สึกของผมมีอย่างหนึ่ง คือว่าผมมีความรู้สึกตัวผมนี่เลวมากในสมัยก่อนสมัยเป็นเด็กเรื่องนรกเรื่องเทวดาเนี่ผมพบมาก่อนผมเชื่อเพราะทุกอย่างถ้าไม่ผมไม่พบมาก่อนนี่ผมไม่เชื่อผมก็เป็นคนประเภทหนึ่งที่เรไม่ยอมเชื่อลอยๆจะต้องมีเหตุมีผลมีประสบการณ์เอง ที่มีเหตุมีผลแล้วผมก็ยังไม่เชื่อต้องชนเองแล้วต่อมาผมเป็นพระแล้วก็ผมเรียนนักธรรมเรียนบาลีแล้วผมได้บรรดาพูดผมได้พยายามพูดธรรมดาญ,ญ่าโยมพุทธบริษัทเข้าใจเรื่องนรกสวรรค์ท่านเชื่อแต่ก็ไม่หมดการแขรงใจต่อมาเป็นนักเทศ เทศเท่าไรญาติโยมก็ไม่หมดการการแข่งใจยังมีความรู้สึกเนี่ยเราเลวเหลือเกินที่กินข้าวของญาติโยมภาพ่อนท่าสบายที่ใช้ญาติโยมก็หาให้ระถานที่อยู่ญาติโยมก็หาให้แล้วก,ก็การป่วยไข้ามาสบายญาติโยมก็หา,ายหารัากษา,าโรคให้รักษาหมอมาให้ แต่ว่าเราไม่สามารถจะสนองความดีของญาติโยมได้ตามความเป็นจริงไม่สามารถจะเปลื้องอารมณ์ของท่านได้มีความรู้สึกว่าเลวมากทั้งๆท,ที่ความรู้นี่มีอยู่จึงได้บางปรารภว่าความรู้ขององค์สมเด็จพระบรมครู <c oughs> คือพระพุทธเจ้าความรู้ที่ท่านสอนไว้ที่บรรดาพระโบ,บราณอาจารย์คือท่าน ไปละท่านพระพุทธโคสาจารย์ที่อยู่เมืองสะเทิมรสุธรรมวดัดดีท่านกุณาเขียนวิสุทธิมักเวลาที่จะแปลพระไตรปิฎกให้บรรดาพราะรันตนองหลายเหล่านั้นตรวจถ้าวิสุทธิมักเขียนไม่ถูกต้องเขาไม่ยอมให้แปลพระไตรปิฎกจากภาษาสิงหหนมาเป็นภาษามาคต ท่านก็พยายามเขียนเขียนแล้วเขาไม่ตรวจถูกต้องจึงได้ยอมให้แปลพระตรปิฎกผมก็มีความมั่นใจว่าในฐานะที่พระพุทธโกสาจารย์แห่งเมืองสุธรรมวดีท่านเป็นพระอรหันต์ปฏิสมภิทายานและบรรดาพระที่รังกาที่เป็นผูดตรวจสอบ <c oughs> ท่านก็เป็นพระอรหันต ดะนั้นความรู้ที่พระพุทธโกศาจารย์รุจ,จนาไว้ต้องไม่ผิดคณะสงฆ์ยังยกเป็นประการพิเศษเป็นหลักสูตรเขาประเด็นแปดประโยคแต่ถ,ถ้าถือในวิสุทธิมรรคจริงๆผมปฏิบัติมาตามสายนั้นมันใช้เวลามากจริงๆผมบวชมาแล้วใช้เวลาเกือบสองเดือน <c oughs> จึงสามารถทำวิชานี้ได้ แต่ถ้าทำได้แต่ท่านอย่านึกว่าผมนะ่าเป็นคนวิเศษวิโสนะความรู้ที่ผมมาสอนพวกท่านก็ดีหรือว่าที่ผมส่งไปได้ก็ดีมันเป็นความรู้เป็ดเป็ด,เป,ดเป็นเศษความสามารถของดาภา,ารัอาดานตั้งหลายท่านแต่ก็เราสามารถจะรู้จักสวรรค์นรกกันได้ก็อย่างดี ผมก็แต่ว่าในวิสุทธิมรรคคือพระโตสาจารย์ทรเจนาไว้ว่าบุคคลผู้ใดที่เคยได้แล้วมันไม่ใช่ก่อนอย่างทิพิคุยานเป็นต้นท่านบอกว่าไม่ต้องตั้งท่าตั้งทางทำกระสินเพียงเห็นแสงสว่างจากช่องฝาที่ลดมาเมื่อจับแสงสว่างเป็นอารมณ์ก็สามารถจะได้ทิพยคุยานได้ผมก็มาคำนึงถึงเรื่องนี้ ว่าคนที่เกิดมานี้ที่ดีมีมากที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าคนมีสีเหล่าขึ้นหนึ่งอุคติตัณยูมีกำลังใจเตรียมพร้อมในการปฏิบัติพร้อมจะได้มีความสามารถพร้อมท่านประเภทนี้ฟังคำหัวข้อแค่หัวข้อเท่าน,นั้นก็สามารถจะเข้าใจปฏิบัติได้ทันทีทัในใดสอง วิปติเั็นอยู่ท่านประเภทที่สองนี้มีกําลังใจดีแต่ความฉลาดน้อยไปนิดหนึ่งฉลาดน้อยกับพวก่อนแนะนำได้เพียงโหกข้อไม่เข้าใจต้องอธิบายจึงเข้าใจทําได้ 3. ามปัตเนยะ <c oughs> ท่านบุนี้มีกับความมีกําลังความดีพอควรแต่สามารถจะเป็นพระอริยเจ้าได้แต่ต้องปลุกปล้ำกันหน่อยจึงจะเข้าใจ ถ้าสอนผ่านไปผ่านมาอันนี้ไม่เข้าใจต้องจำต้องจำจี้จ่มชัยซ้ำแทะกันแล้วก็สี่ประทับประมะท่านพวกนี้ไม่มีเหตุไม่มีผลเป็นคนที่ไม่เอาไหนประเภทที่เรียกว่าสอนเท่าไรก็ไม่รู้จักจำปฏิบัติเท่าไรก็ไม่มีผลเพราะอากูสอนครอบงำมากคนประเภทนี้พระพุทธเจ้าทรงหลีก เนระบรรดาเพื่อนพิสุสมัมมณีผมปรารพบอย่างนี้จยงปรารพบว่าพระธรรมคาสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระจินนสีสมัยเมื่อพระองค์ยังอยู่พูดไม่กี่คำใช้เวลาไม่นานคนก็บรรลุมรคลมีอยู่แล้วเมื่อองค์สมเด็จพระบรมครูนิพพานไปแล้วบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายท่านพูดหน่อยเดียวคนก็บรรลุมรคล แต่ว่าความรู้ที่องสมเด็จพระทศพลสอนไว้ต้องมีต้องมีง่ายๆง,ง่ายกว่าที่ผมศึกษามา <c oughs> ยังได้พยายามคนา้คนคว้าค้นคว้านตนไม่ใช่ปัญญาของผมเองนะครับต้องถือว่าค้นคว้าหลักสูตรที่พระพยยเจ้าทรงสอน <c oughs> เมื่อพบแล้วประมาณสี่สอย่างเสร็จลองมาปฏิบัติก็รู้สึกว่าทำง่าย แต่ว่าง่ายจริงๆจะต้องใช้เวลาถึงเจ็ดวันแต่ก็อย่าลืมว่าผมเคยฝึกมาแล้วต้องใช้เวลาถึงเจ็ดวันถ้าชาวบ้านในเวลาเจ็ดวันเขาไม่ไหวถ้าพระเจ็ดวันบางทีชาวบ้านอาจจะต้องใช้เวลาถึงเจ็ดเดือนพราะชาวบ้านไม่มีเวลาทําแน่จึงได้คิดว่าจะต้องหาความรู้ที่ง่ายที่สุดและมีผลสม่ำเสมอกัน ก็จริงไปได้หลักสูตรที่มาหลักสูตรนี้จะได้มาต้องใช้เวลาจริงๆ23ปี23ปีไม่ใช่เพีใช้ปัญญาคนควาเองหาบุคคลคือหลักสูตรหาได้แต่ต้องหาบุคคลที่ทำได้ด้วยคนที่ทำได้ต้องมีแล้วก็ต้องลองฝึกดูบนเครื่องปริศกก็เป็นนั้นว่าความรู้อันนี้นะ ที่ผมก็ไปได้มาจากอาจารย์สุขทึ่งท่านเป็นฆราวาสบรรดาเพื่อนวิสุทธิ์มันเณรแปลกใจไหมครับที่ผมยอมตัวไปเป็นลูกศิษย์ฆราวาสท่านอาจจะแปลกใจหากว่าท่านมีมรณะทิฏฐิถ้าท่านมีมรณะการถือตัวถือตนท่านแปลกใจแน่ว่าพระไม่ควรจะน้อมตนเข้าไปเป็นเป็นลูกศิษย์ฆราวาส แต่ว่าคนอย่างผมเสอย่างผมยังไม่เคยคิดว่าผมดี <c oughs> ยังมีความรู้สึกว่าผมเลวแล้วก็ผมโง่ทั้งนี้เพราะอะไรโง่จริงๆกินข้าวคนญาติคนโยมญาติโยมเลี้ยงสถานที่ญาติโยมหาให้ผ้าผ่อนท้อบายญาติโยมให้ยา,าร้วษาโรคหมอรษาโรคหมอโยมก็ให้ แต่ว่าผมเป็นคนอย่างไรไม่สามารถจะสนองกำลังใจของญาติอยมให้เข้าใจสวรรค์นรกจริงๆได้ดังนั้นผมคิดว่าในเมื่อผมยังเลวอยู่ถ้าใครเขาดีกับผมผมยอมรับเป็นครูผมเคยรับคำแนะนำของเด็กแค่อายุสิบสองให้เหตุให้ผลนี้ผมเชื่อแต่คนนั้นไม่ใช่ใครเป็นโษส์ของผมเอง นี่ระบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณีน,นีสัสผมเป็นอย่างนี้แต่ว่าถ้าใครมาเบ่งอดอดเลวนะไม่ใช่อดดีอันนี้ผมยอมไม่ได้เขาไม่ยอมไม่ได้ไหมายความว่าจะไปชนตีกับเขาผมก็ไม่ยอมรับคําแนะนําของเขาว่าคนผู้นั้นต้องมาแบบดีมาตามดีลาของพระพุทธเจ้าผมยอมรับ ด้ความรู้นี้ต้องถือว่าเป็นประวัติส่วนหนึ่งของผมขณะที่ผมไปพบท่านอาจารย์สุขมันเป็นการเบังเ,เอิญจริงๆครับที่ว่าเป็นการบังเอิญจริงๆท่านกําลังเอางี้ก็นแล้วกันอาจารย์สุขเวลานั้น่านก็นดื่มเหล้าเป็นเรื่องแปลกแล้วก็คนมากินเหล้าวงเดียวกันเกิดท่าทาย เพว่าไอ้สุขขอประธานไปเขไม่เรียกท่านอย่างนั้นนะเรียกตามข่าวคำที่ได้ยินมาไอ้สุขก็ว่ามึงสอนคนไปสวรรค์ไปนรกได้ใช่ไหมไอ้าจารย์สุขก็บอกใช่คนนั้นก็บอกกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อสวรรค์มีนรกมีกูก็ไม่เชื่อความสามารถในคําสอนของมึงเอาคนแล้วก็วเกิดการท้าทายอาจารย์สุขก็บอกว่า ถ้าหากว่ากูสอนให้มึงเห็นนรกได้หรือว่าเห็นสวรรค์ได้มึงจะยอมเสียเล่าให้กูหนึ่งขวดไหมที่เรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับมันไม่น่าจะเป็นไปได้คนนั้นก็ยอมนั้นก็เลยบอกว่าถ้ามึงทําให้กูไปไม่ได้มึงต้องเสียเล่าให้กูหนึ่งขวดเท่าสองเกิดท่าไายกันก็มาหันหน้าันที่ผมก็บอกว่าพระคุณเจ้าเป็นพยานดูนะครับ ผมก็เลยนึกดีวันนี้เป็นกรรมการขี้เมาแต่ผมไม่ได้เมากับเขาเป็นนั้นว่าถ้าอาจารย์สูตรท่านก็สั่งหาดอกไม้มาสามดอกดอกละหนึ่งสีซึ่งมันหาไม่ยากมีเครื่องข้างตัวคนนั้นก็เด็ดมาเอาทูบมาสามดอกเอาเทียนดีกบูชาที่เรียกว่าเทียนหนักบาทความจริงมันหนักไม่ถึงบาทมันหนึ่งเล่ม แล้วใช้สตังหนึ่งสหลึงยกครูแล้วใช้เหล้าหนึ่งขวดอันนี้แปลกผมก็นั่งนึกในใจว่าเออไอ,อเรื่องเพิ่นอย่างนี้เดี๋ยมันไม่น่าจะมีเหล้ามียาแต่ก็นั่งดูเขา <c oughs> จะทำยังไงกันต่อมาท่านอาจารย์สุก็ไปกริง้งพกตำข้าวมาพกตำข้าวนี่จะเข้าใจไม่เข้าใจเพราะไม่ถิมบาย ให้คนนั่งนั่งที่นกทุกตำข้าวแล้วก็ท่านให้ภาวนาวันมะพาทะอันนี้แปลกไม่มีวิธีกรรมอะไรเลยหลังจากนั้นท่านก็ใช้พรานน้ำมนต์พรมเมื่อพรน้ำมนต์แล้วท่านก็ยืนอยู่ใกล้ๆท่านบอกว่าท่านภาวนาวันโมทายะเป็นการควบคุมหลังจากนั้นเสร็จสักครู่หนึ่งท่านก็เอาทุกหอมจุด ก็ไปโรยค่าๆยมบุกให้ได้กลิ่นหอมแล้วก็กดาษจ,จุดไฟช่วยแสงสว่างไปไปไปส่องที่ข้างหน้าไม่ใช่ถึงเนื้อนะให้ระวางท่านถามว่าสวา่างแล้วยังสว่างแล้วยังคนนั้นบอกสว่างแล้วสว่างแล้วท่านก็ดับไฟดับไฟแล้วท่านก็ถามสว่างด้อยังบอกสว่างแล้ว <c oughs> เห็นแสงเขาขาวพุ่งลงมามีไหมแสงสว่างล้วพุ่งออกไปมีไหม คนนั้นบอกว่าเห็นแสงสว่างพุ่งลงมาจากข้างบนท่านก็เลยบอกถ้าอย่างนั้นตัดสินใจพุ่งกายไปตามแสงทันทีคนนั้นก็บอกว่าเวลานี้ออกจากกายแล้วท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นตั้งใจไปนรกคนนั้นก็บอกวเวลานี้ถึงนรกแล้วเมื่อถึงนรกแล้วก็อธิบายความเป็นมาของนรก ถูกต้องตามไตรภูมิและก็ถูกต้องตามที่ประสบมาตามพระบาลีผมฟังแล้วก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ก็เป็นว่าไปไปมาคนนั้นพบนรกหลายๆขุมตามที่เราเข้าใจผมก็แปลกใจเพราะเรื่องที่อย่างนี้พระมีสินแท้ๆไปไม่ได้แต่คนที่เล่าเมายาไปได้ แล้วต่อมาคนนั้นก็ร้องบอกว่าอยากจะพบคุณปู่ที่ตายไปแล้วท่านอาจารย์สุขก็บอกว่านึกถึงพระยาญยมท่านเชิญท่านมาสงเคราะห์คนนั้นก็บอกเวลานี้ท่านพระญายมท่านมายืนข้างๆแล้วให้ถามท่านบ่าบอกท่านว่าคุณปู่ชื่อน,นั้นชื่อน,นี้ตายไปเมื่อไรเวลานี้อยู่ในโรกไหมก็ปรากฏว่า คนนั้นบอกมาว่าพระยาโยมท่านบอกว่าในนรกไม่มีคนนี้แล้วคนนี้มันมีชีวิตอยู่มีความดีมากท่านเป็นคนดีมีความดีแล้วก็บริการที่สองคนนี้มีศีลห้าครบพ้นมานานใช้เวลาประมาณถึงสามสิบปีแล้วก็มีความเคารพในพระพุทธเจ้าในพระธรรมพระอาิยสงฆ์จริง คนนี้มีจิตอยากจะไปนิพพานแล้วก็อาจารย์สุขก็บอกว่า้ถามท่านปัญญายมท่านปณิพานได้อย่างท่านปัญญายมบอกว่ายังคนนี้ไปอยู่ชั้นดุสิตเพราะก่อนจะตายเป็นปโสดาบันไอ,อคนนั้นก็ถามว่าเพราะโสดาบันมีความประพฤติยัยงไงบ้างแต่วก็บอกว่าหนึ่งมีความรู้สึก ว่าชีวิตนี้มันต้องไม่มันจะต้องตายคือไม่ประมาทในความตายสองคารพะต่อพระเจ้าในพระธรรมพระอริยสงฆ์จริงแล้วสามมีศินห้าบริสุทธิ์สีจิตต้องการจุดเดียวคือนิพพานถ้าอย่างนี้มาเป็นระโสดาบันแล้วกาบบาปกรรมทั้งหมดจะไม่สามารถลงโทษต่อไปอีกถ้าไปถึงนิพพานไม่ได้อย่างชั้นดสิต ต่อไปก็สามารถมาฟังเทศจะพระสิอ่านจบเดียวจะเป็นพระอาหารหันต์เป็นปณนิพันธ์เลยและคนนั้นก็เลยหันไปถามท่านว่าคนอย่างผมจะเป็นพระโสดาบันได้ไหมเสียงบอกมาพญายมบอกอย่างนี้มันไม่ได้หรอกอย่างนี้ต้องเป็นสัตว์นรกเพราะการจะมาเน่ยกินเล่ามาเล่าเน่กินเฉยๆไม่มีโทษอย่างอื่นก็ต้องตก โลหะกุมภีแล้วท่านก็ชี้ให้ดูโลหะกุมภีคนนั้นร้องวดัดตายแล้วพยาโยบอกนี่เล่าเฉยๆนะกินเล่าเฉยๆถ้ากินเล่าแล้วโกหกมดเทจยังมีอีกขมหนึ่งกินเล่าจะทำร้ายคนอื่นมีขมหนึ่งถ้าบาปหนักกว่าน,นี้ต้องลงขมใหญ่อันนี้เป็นนรกเป็นนรกเล็กๆเศษเศษนรกเขาเรียกว่ายมมาโลกีนรก เสียงเขาน่้นบอกว่าเวลานี้ก้มหนังกราพระยาโยมว่าถ้าผมจะเป็นคนมีศีลบริสุทธิ์และปฏิบัติตนอย่างปู่เนี่ยจะไปเมืองปู่ได้ไหมพระยาโยมท่านก็บอกว่าได้ทําไมจะไม่ได้ให้ลืมความชั่วทั้งหมดปานาอธินาการเมมุสาสุราที่ผ่านมาแล้วทั้งหมด <c oughs> เลิกกันไม่คิดถึงมัน นับแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ลืมคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าเราจะตายถ้าเราตายแล้วไม่ยอมมานรกอย่างที่ยืนอยู่ที่นี่เป็นทุกข์เราต้องการไปจุดเดียวคือนิพพานถ้าไปสวรรค์หรือผมตหมดบนวาสนาบารมีต้องพุ่งเหล่าลงนรกเพราะบาปเก่ามีอยู่ดังนั้นรุ่งอย่างเดียวคือปณิพานอารมณ์ทั้งอย่างนี้ถ้าทรงตัวเขาเรียกว่าโสดาบัน บาปทั้งหมดที่ทำมาแล้วไม่ทำต่อไปรวงความท่างคุยกันอยู่นานประมาณครึ่งชั่วโมงเศษผมก็ย่าขอาระงับ <c oughs> ไม่พูดมากไปว่าคนนั้นก็ถอดตัวกลับจุดเดิมท่านลุกขึ้นกราบอาจารย์สุขนี่ขอมอบเล่าพิเศษเงินข้าเล่าให้แล้วต้องก็เลยบอกว่าเขาหันมาทางผม ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นที่วสินห้าผมจะครบถวนครับแล้วก็ผมจะไม่ลืมความตายผมนรกแล้วไม่ไหวไม่ไหวไอ้เหล้านี่โอ้โหผมกินหน่อยเดียวคนนรกเดือดันคึบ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 ,คบ,คบ,คบอันนี้ไม่ไหวจริงๆแล้วก็ตายกฏว่านับตั้งแต่เวลานั้นเปน็นต้นมาวันนั้นเขาให้เหล้าอาจารย์สุขอาจารย์สุขก็เลิกกินเหมือนกัน ได้วความจริงอาจารย์สุขท่านทําได้น่าจะเลิกกินเหล้ามาแต่ปร,กรากฏอาศัยคนนั้นเป็นพิเศษเป็นเหตุให้อาจารย์สุขก็ไม่กินเหล้าแต่วันนั้นเป็นต้นมาแล้วก็ไม่ละเมิดสินะ่านี่บรรดาท่านพุทธบริษัทของดีย่อมมีในที่ทุกสถานถ้าเราจะบรนาามคนเมาว่าคนเมาเรลวมันก็ไม่ทุก ความดีก็มีอยู่ท่านี้ผมเป็นพระนี่ครับผมมีความรู้สึกตัวผมนี่เลวกว่าคนเมาแล้วชาวบ,บ้านเนี่ยเขาไหวผ้ผมผมไม่ได้ไหว้ชาวบ้านความรู้ก็จ้อยร้อยเพียงเท่านี้ผมไม่สามารถจะมีมาแจกญาติโยมพุทธบริษัทนี่ผมเลวมากผมมีความสุขเวลานั้นเมื่อก่อนเนผมก็รู้สึกว่าเลวอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกเลวหนักขึ้นนี่ท่บรรดาท่านทั้งหลายก็ผมก็ยอมรับตามความเป็นจริงว่าผมเลวแต่ผมจะยามเปลื่องความเลวเปลื่องได้นิดนิดหน่อยๆความจริงผมก็มีความรู้สึกว่าความรู้มโนยิทธิที่ผมให้ญาติโยมพุทธบริษัทมันยังน้อยกว่าความดีของบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่ส่งเคราะผม อ้าแ,แต่มาก็ขอประทานอภัยกรนัลญาตโยมพุทธิัทสั้งหลายที่นางที่นี่ประมาณสองร้อยคนเศษวันนี้น้อยหน่อยนะ <c oughs> วันนี้น้อยหน่อยที่สนองคุณญาติโยมได้ไม่ไม่เป็นไปตามความประสงค์ต้องขออภัยแล้วก็ทุกคนตั้งใจปฏิบัติมันจะเล็กเล็ก,ลกน้อยน้อยก็ตามขอสนองได้บ้างก็พอคนนะก็ถือว,ว่าดีพอ เพ็นะนั้นว่าสำหรับวันนี้แต่บรรดาท่านทั้งหลายมองเวลาไปมันก็เหลือสองนาทีผมตั้งใจคิดว่าจะพูดอีกอันหนึ่งที่มีประสบการณ์มาตอนนี้ก็เป็นเรื่องของผมผมก็ตัดสินใจว่าเอาละขอเป็นลูกศิษย์อาจารย์สุขแต่ว่าผมได้กินเหล้าไม่เป็นมาตั้งแต่เกิดไม่ไม่มีเหล้าไปอาชีพ เรื่องรบราชี้ที่ไม่เอาแน่แต่ว่าเวลายกครูท่านแต่แปลกวันนั้นสำหรับผมอาจารย์สุขเวลายกไหวครูท่านไม่ต้องการเล่าเลยไม่มีสุรายาเมาไม่มีอะไรทั้งหมดตัวท่านอาจายุขเองท่านเลิกเมามดีมากวันหลังนะความจริงวันนั้นก็ขอเรียนท่านเห็นผลแล้วเนี่ยขอเรียนจากท่านต่านต่ท่านก็ขอราบบอกเอาวันหลังที่ครับ วันพรุ่งนี้ผมจะแนะนําให้อลาบรันรดาเพื่อนพิสุจน์ทั้งหลายเปลว่าวันลุ่งขึ้นถ้าก็มาแต่มาแล้วจะพูดอะไรกันได้แล่ละสัญญาณบอกหมดเวลาทิพเสียงจะหมดแล้วก็ขอหยุดก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์โูนผลจงมีแด่บรรดาแต่พุทธสาวสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี